เชิญชวนเลยครับ
<laughs> โอ้ยขวามาก่อนซ้ายมาหรือยัง
โอ้โห พี่เริ่มก่อนนะ จิ้มลำตัวครับสุบินครับ
นี่ ต่อยไปนะครับลำตัวไม่มีสะเทือนครับสำหรับชัยชาญ
จิ้มคืนครับ1-2แล้วก็สับล่างครับ คู่นี้ถ้า สุบินกล้าเดินเข้ามานี่สนุกแน่นอนครับหวด้ล่างไปครับ
โอ ย พี่เตะผมก่อนนะ
1-2ครับล็อกลำตัว
มาสิครับสุบินบอกมาสิครับ นี่ครับซ้ายกับขวาอยู่แล้วครับ
ยังไม่เร่งไม่รีบครับ ชัยชาญ ตัดล่างไปทีหนึ่ง
นี่ขนาดแกไม่เร่งไม่รีบแกออกแต่ละแข้งนี่ยังโอ้โหสะเทือนซวงเลยครับ
มาดูวงในครับสุบินบอกขอลองบ้างครับ
โอ้ย
ก่อนจากฝากรักไปทีหนึ่งครับ
แม่รักแบบนี้สุบินไม่น่าจะชอบแล้วครับ โอ้ยกขาหนีเลยครับ
โอ้โหแสดงว่าหนักจริงเลยครับซ้ายของชัยชาญครับ มีผวามีสะดุ้ง
โอ้มีขยับสลับกาดหลบเลยครับสุบิน
หัวไปครับแข้งซ้าย
เตะมาครับไม่เป็นไร
โอ้โหต่อยลำตัวครับ
โอ้โหตีเข่าครับแม่สวยเลยครับชุดนี้ครับสุบิน โอ้โห
แม่ต้องกัดฟันกอดๆไปแล้วครับเจอแข้งซ้ายของชัยชาญครับ
โอ้แล้วนี่ก็เป็นสูตรสำเร็จของแกครับต่อย 1-2 แล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายครับดูครับ มันดูเหมือนง่ายครับ
ยังเข้าไม่ติดเลยครับ
ไม่ต้องท้าครับสุบินไม่ต้องท้าครับ
กวักมือเรียกไม่มีแต้มนะครับสุบินครับ โอ้แข้งซ้ายดีครับสุบิน
โอ้โอ้โอ้ มาขาขวานี่ดูมีอาการครับสุบินครับกัดฟันกรอดกรอดอยู่ครับ
โอ้โหลูกนี้กวาดง่ายๆเลยครับ เขินเล็กน้อยครับลุกขึ้นมาสู้ต่อ
ต้องบังครับ
โอ้โหมันหนีไม่พ้นเลยครับ เกี่ยวไว้โอ้โหหวดล่าง
ถ้ายืนอย่างนี้ชัยชาญก็เตะได้ทั้งวันครับนี่แหละครับเข้าวงในดีกว่าครับสุบิน
ยังไม่ชัดครับ วงใน แม่จะตีชัยชาญง่ายๆมันก็ ใช่ที่เลยครับไม่ยอมอยู่แล้ว หุกขวาครับ จิ้มซ้าย ตามสู่สำเร็จครับ
ก็เตะแต่ละทีนี่ทิ้งทั้งตัวเลยครับชัยชาญครับ
ต้องเอียงตามนะครับสุบิน
โอ้ยนี่ขนาดดึงขาหนีแล้วนะครับ
โอ้ดูครับจะหลบไปยังไง จะหมัดหรือจะแข้งดี
แหมไปหวดซ้ายแทนเลยครับชัยชาญ โอ้พอขาขวาลงปักหลักปุ๊บแกหวดเลยครับ จังหวะนี้โยนเข่า
หวดอีกแล้ว
โอ้ยสุบินครับจะแก้ยังไงอะครับ และทางมวยซ้ายกับขวาด้วยครับ
เราออกก่อนนะครับชัยชาญครับ เขาก็กันไว้ได้ครับ ลำบากนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับสุบินบัญชาเดช
มาสู้ระยะนี้โอ้โหก็โดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับต้องเข้าประชิดกว่านี้ครับสุบิน เอา
อ้าวโอ้โห
เตะมาโอ้โหชัยชาญบอก
ไม่ทราบว่าแกกระตุ้นตัวเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดนเยอะเลยครับโดนแข้งซ้าย
ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าไม่เจ็บครับ โอ้โหแม่ แข้งขาอ่อนไปหน่อยครับสุบินบัญชาเดช วงในก็เป็นนะครับชัยชาญครับแต่ไม่ใช่มวยวงในโดยธรรมชาติครับเนี่ยครับซ้าย
โอ้ยเจอซ้ายเต็มๆ
โอ
หวดไปครับโอ้โหขึ้นก้านคอ
้ย โอ้ยมาซ้าย
โดนซ้ายอีกแล้วโอ้โหตอนนี้ทำอะไรผิดหมดนะครับ
โอ้ยกินยาผิดซองหรือเปล่าครับสุบิน โอ้หน้ารอยยิ้มหายไปหมดแล้วครับ
โอ้โหลูกนี้เตะข้ามหัวครับแหมตัวเล็กแต่ว่าเตะได้สูงจริงๆครับ ตอนนี้น่าจะรู้ซึ้งเลยครับพิษสงของชัยชาญครับ
หัวซ้ายโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ชักแข้งขวาแข้งขาชักงนเงนแล้วครับสุบินโดนอัปคัตขวาอีก สับซ้ายเอ้า
โอ้ยไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
อยู่ไหม ยังครับยังกัดฟันอยู่ครับสุบิน
โอ้โห อ่ะต้องสู้ครับชีวิตต้องสู้
เอ้า นั่นเลยครับต้องหวดคืนบ้างครับ
ดูครับ เหมือนดอกไม้ที่แห้งเหี่ยวครับกลีบมันก็กำลังจะค่อยๆร่วงหล่นไม่ได้ พยายามเด้งครับชัยชาญก็สวน จิ้มซ้าย
โอ้ย โอ้มาโอ้มาชุดครับอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้ยังไงสุบิน
โอ้งงไปหมดเลยครับไม่รู้จะกันอะไรครับกันล่างเจอบนกันบนเจอล่าง
นึกว่าจะมีแต่แข้งอย่างเดียวครับ <laughs> ลืมคิดไปว่าชัยชาญมีหมัดด้วยครับ เอาชวนวงในครับวงในก็แหมยังไม่ชัดเจนครับ
เป็นลักษณะตีบริเวณด้านข้างเลยครับ
ก็ตีเหน็บๆไปครับ
เจอซ้ายอีกแล้ว
โอ้แล้ว
โอ้โห
โอ้ดีครับแข้งขวาเมื่อสักครู่ครับ
ในนี่กตีนี่ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับสุบิน อ้าวแม่มีชะงักครับ
<laughs> โอ้ยซ้ายมา จิ้มซ้ายครับ แม่จะอาศัยเหลี่ยมครับแม่จะกระตุกเขาแต่เราล่วงครับ
แม่ก็ต่อยสบายๆนะครับตอนนี้ชัยชาญครับ ไม่ได้เร่งอะไรมากมายครับมาตามจังหวะครับ จังหวะไหนมันฉายมันโชว์ได้ก็เอาซะหน่อย
มาอีกแล้วแข้งซ้ายครับ โอ
โอ้โหหมัดซ้ายเต็มๆ
้ย อ่ะแม่จะเปลี่ยนสไตล์เป็นมวยหมัดหรือเปล่าครับชัยชาญ
แต่ก็ลองหลายอย่างครับวันนี้อาวุธของชัยชาญครับ
โอ้แต่ สุบินนี่ก็ถือว่าทนจริงๆครับไอ
มาดีกะโหลกอีกโอ้โหหางสั้นไปนิดนึงครับ
้ โอ้จิ้มซ้ายลำตัวแล้วตามด้วยเข่าซ้ายครับ
อ้าวฮุกซ้ายดีครับ
โอ้สุบินแกก็ทนจริงๆครับ โอ้โดนไปหนักๆนี่หลายทีแล้วครับ อ่ะกัดฟันอีกทีครับสุบิน
จิ้มซ้ายแต่ก็ไม่อยากทำเลยครับ ชัยชาญเพชรปตอ จะ back kick
<laughs> เขินเลยครับ โอ้พอมันโดนไปเยอะๆมันยุบแล้วมันเรี่ยวแรงก็หายไปครับสุบินบัญชาเดช ดูครับ ออกนี่ก็ไม่ได้น้ำหนักเท่าเดิมแล้วครับ ศึกแข่งศักดิ์ศรีไทยลาวครับ แล้วก็เป็นชัยชาญเพชรปตอครับแหมซ้ายโคเซียนจากนนทบุรีครับโอ้วันนี้มาเป็นชุดเลยครับเอาชนะสุบินบัญชาเดชจากลาวไปได้ครับแบบ one way ticket เลยครับ